สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้มีข่าวสารการรับสมัครของบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน สาขาบ้านโป่งนะ ไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนหรือที่เรารู้จักกันเนี่ยคือมาม่านะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังมากโรงงานก็มี2โรงงานนะตั้งอยู่ที่115หมู่15ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โรงงานที่2ตั้งอยู่เลขที่158หมู่15ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี บริษัทมีสวัสดิการดูแลพนักงานดังต่อไปนี้เบี้ยขยัน500บาทต่อเดือน ชุดยูนิฟอร์มโบนัสประจำปีค่ารักษาพยาบาลตามตำแหน่ง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสหกรณ์ออมทรัพย์ ปรับเงินประจำปีประกันชีวิตเงินช่วยเหลือกรณีประสบภัยพิบัติ เงินช่วยเหลืออุปสมบท ของขวัญสมรสของขวัญทายาทพนักงานมีประกันชีวิตเงินช่วยเหลือค่าทำศพ กรณีที่บิดามารดาเสียชีวิต สวัสดิการนี่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ตำแหน่งว่างมีดังต่อไปนี้หัวหน้าหน่วยผลิต3อัตรา หัวหน้าส่วนซ่อมบำรุง1อัตราพนักงานซ่อมบำรุง1อัตราช่าง PM เครื่องจักร2อัตราช่าง PM ไฟฟ้า1อัตรา พนักงานไฟฟ้า1อัตราพนักงานขับรถ4ล้อ2อัตราพนักงานขับรถ6ล้อ1อัตรา พนักงานฝ่ายผลิต100อัตรา ตรงนี้รับเยอะนะครับพนักงานฝ่ายผลิต100อัตรานะ มาดูสวัสดิการนะครับถ้าเป็นพนักงานผลิตก็จะมีชุดฟอร์มแรกเข้า บรรจุประจำปีมีค่ารักษาพยาบาล 6,000 บาทต่อปี ลากิจได้รับค่าจ้าง5วันต่อปีเงินช่วยเหลือต่างๆเช่นของขวัญทายาทของขวัญสมรสเงินช่วยเหลืออุปสมบท ของเยี่ยมไข้มีเบี้ยขยัน500 บาทต่อเดือนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสหกรณ์ออมทรัพย์ประกันชีวิตกลุ่มนะครับ พนักงานผลิตคุณสมบัติอายุ 18-45 ปี สัญชาติไทยสามารถทำงานเข้ากะได้ ผู้มีประวัติติดเชื้อโควิด -19 ไม่เกิน 3 เดือนหรือฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วจะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับสอบถามเพิ่มเติม 032-719-599 ต่อ 8121 คุณเมย์ หรือต่อ 8207 คุณนับหรือว่าคุณโบนะครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่โรงงาน 2 นะครับทางเข้าขนส่งบ้านโป่ง ถัดไปบ้างนะถ้าเป็นหัวหน้าหน่วยผลิต3อัตราเนี่ยคุณสมบัติก็วุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปสาขา Food Engineer นะครับมีประสบการณ์ทำงานในโรงงานผลิตอาหาร สามารถทำงานเข้ากะได้มีความรู้เกี่ยวกับระบบคุณภาพต่างๆเช่น GMP นะครับ ISO 14000 ISO 9001 BRC HACCP แล้วก็อื่นๆนะ 5 มีความรู้ประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรระบบ PLC 6 มีประสบการณ์ทำงาน TMP จะรับการพิจารณาเป็นพิเศษ หัวหน้าส่วนซ่อมบำรุง 1 อัตราคุณสมบัติคือวุฒิการศึกษาป.ตรีขึ้นไปสาขาเครื่องกล หรือว่าสาขาไฟฟ้ามีประสบการณ์อย่างน้อย 5 ปีขึ้นไปมีความรับผิดชอบสูง ละเอียดและก็รอบคอบพนักงานซ่อมบำรุง 1 อัตราคุณสมบัติวุฒิการศึกษาปวส.สาขาเครื่องกล หรือว่าช่างกลโรงงานมีประสบการณ์อย่างน้อย 3 ปีขึ้นไปสามารถทำงานเข้ากะได้ ถ้าเป็นช่าง PM 2 อัตรานะครับก็คือคุณสมบัติก็วุฒิการศึกษาปวส.สาขาช่างยนต์ช่างกลสามารถทำงานเข้ากะได้มีประสบการณ์ด้าน PM จะพิจารณาเป็นพิเศษถ้าช่าง PM ไฟฟ้า 1 อัตราคุณสมบัติก็วุฒิการศึกษาปวส.ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์สามารถแก้ไขโปรแกรมเครื่องจักรระบบควบคุมเครื่องจักรระบบ PLC ได้ มีความรู้ด้าน PM ระบบไฟฟ้า พนักงานไฟฟ้า 1 อัตราคุณสมบัติก็ปวส.สาขาการไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์สามารถทำงานเข้ากะได้ มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถในสาขาอาชีพช่างไฟฟ้า พนักงานขับรถ4ล้อ2อัตราคุณสมบัติก็วุฒิก็ม.3 ขึ้นไปมีความสุขุมขยันอดทนซื่อสัตย์ พนักงานขับรถ6ล้อ1อัตราคุณสมบัติก็วุฒิม.3 ขึ้นไปมีความสุขุมขยันอดทนซื่อสัตย์ที่สำคัญก็มีใบขับขี่ประเภท2พนักงานฝ่ายผลิต100อัตราคุณสมบัติไม่จำกัดวุฒิสามารถทำงานเข้ากะได้มีความขยันและอดทนท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ 032719599 ต่อ 8207 คุณประนับดาวหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งต่อ 8121 8124 ที่คุณภัทรานิตนะครับใครสนใจทำงานกับมาม่าก็ติดต่อได้ สอบถามได้นะว่าแต่ละตำแหน่งท่านจบอะไรมาจะสมัครได้ไหมอย่างไร ใครที่หางานอยู่นะครับว่างงานอยู่ก็ลองติดต่อไปนะครับท่านอาจจะได้ทำงานที่บริษัทที่มาม่าก็ได้ขอบพระคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ